คุยมาเป็นปีแขนกะบ่ได้บาย
หลังบ้านทำงานไหม
คุยหาสแต็กอีหยังแล้ววะ
หลังบ้านทำงานไหม แจ๋วเลยใช่ไหม เออ
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่นำกันก็ย้านคนเห็น เธอคือเป็นจั่งซี้ ตั๋วกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคนของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ถึกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย มอบให้อ้ายสาธิตนะ บ่กล้าเปิดโตไปใส่นำกันก็ย้านคนเห็น เธอคือเป็นจั่งซี้ ตั๋วกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคนของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ถึกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับเมื่อครับกับบรรยากาศค่ายเครียดกับทีมงานน้องๆในค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับเนาะวันนี้สาธิต โมเมนต์เต็มกราบมาหรอมึง
เบิด เหล้า ขวดเขียว เบิดมานี่สองขวดอ่ะ
<laughs> โอ้ยคักหลายนะครับขอบคุณนะครับสำหรับหลายๆท่านที่สั่งเสื้อมานะครับวิธีการก็เพียงเข้าออกออกไปทักข้อความทักแชทแล้วก็ค่อยกลับมาเม้น เจ เอ็น นะครับเท่ากับหนึ่งตัว เจ เอ็น สามเท่ากับสามตัว J เจ สอง เจ ห้า อะไรพวกนี้ครับนะฮะอ่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอ่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ขอบคุณมากๆเลยฮะที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดนะฮะวันนี้นะครับกับบรรยากาศของไลฟ์สดนะครับของทางค่าย จอนนี่มิวสิค นะฮะทีมงานน้องๆนะฮะ กับห้าสิบเก้านาทีผ่านไปนะฮะกับวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเสื้อนะครับก็เพียงท่าน เจ หนึ่ง มา เจ สอง มาตามไซส์เสื้อที่พิมพ์ไว้นะครับทักแชทก่อน ซี เอฟ นะครับทักแชทก่อน ซี เอฟ ซี เอฟ มานะครับพิมพ์ เจ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งตัว เจ สาม เท่ากับสามตัวอย่างนี้นะฮะนะครับขอบคุณแล้วครับทักไปแล้วนะครับแต่ยังไม่อ่านคุณเมตตานะครับคุณเมตตาพิมพ์ต่อเลยครับคุณจะเอาไซส์อะไรคุณเมตตาพิมพ์ในคอมเมนต์เลยครับระบบทำงานโดยอัตโนมัติเลยครับอ่า คุณเมคนคุณเมตตายียีจอหอนะฮะคุณเมต ฮัลโหลคุณเมตตายีจอหอครับเมลองเม้นเลยนะฮะคุณเมตตามีจอหอเม้นเลยนะฮะคุณใส่ไซส์อะไรนะครับอย่างไซส์ S คุณสั่ง เจ หนึ่ง นะครับพิมพ์ เจ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เจ หนึ่ง เท่ากับสามอย่างนี้ระบบทำงานอัตโนมัตินะครับอ่า คือทักแล้วก็มาเม้นนะฮะ ทักแล้วก็มาเม้นเลยนะฮะ อ่า อ่ะน้องติ๊กอีกสักผลงานเพลงหน่อย
บ่เอาน้องน้องนุ่นมาบ่น้องน้องมุกแม่
ขอบคุณคุณเกตมวยวัดนะครับฝากแนะนำด้วยนะฮะ ซี เอฟ เสื้อไซส์ไหนนะอ่าไซส์ไหนก็พิมพ์ตามนะครับ เจ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เจ หนึ่ง เท่ากับ เจ หนึ่ง เท่ากับสามอ่า เจ หนึ่ง นะฮะแต่ต้องไปทักแชท เจ สี่ เจ สี่ เท่ากับหนึ่งถูกต้องครับคุณเด่น เอ็น อี ดี นะฮะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับรายได้จากการขายเสื้อนะครับในค่ำคืนวันนี้ผมจะแบ่งเงินรายได้ส่วนหนึ่งไปซื้ออาหารให้กับเด็กผู้พิการนะครับอ่าให้เขาได้ทานของแซ่บๆถือว่าได้กุศลกับผมได้บุญกับผมกับผลงานเพลงใหม่ของผมเพลงนี้ที่ผมทำเสื้อยืดมาจำหน่ายจ่ายแจกขายออนไลน์ในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะครับเพื่อนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับ ท่านอุดหนุนผมถือว่าท่านได้ร่วมกุศลผลบุญกับผมนะครับผมคนหนึ่งนะครับก็เลี้ยงดู คนพิการอย่างสาธิตตายต่ำนะครับอยู่กันมาสามปีแล้วเนาะนะฮะสาธิตตายต่ำก็อยู่กับผมนะฮะส่วนท่านใดอยากร่วมกุศลทำบุญกับผมนะครับก็พิมพ์เพียงท่านเข้าไปทักแชทผมก่อนสวัสดีครับและหลังจากนั้นท่านก็ออกมาเม้นนะครับอ่า ออกมาเม้นนะฮะ J ท่านใส่ไซส์ไหนครับตามข้างล่างเลยนะฮะที่ผมปักหมุดไว้นะฮะ L เท่ากับ เจ สาม เท่ากับสองคุณสมเด็จขอบคุณครับขอบนะครับคุณสมเด็จแก้วพิมพานะฮะอ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะสักผลงานเพลงนะครับน้องติ๊กนะฮะ
โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยว
ก่อนจะปิดไลฟ์รอนะครับผมพ่อน้ำเดียวนะฮะ จะให้ทีเด็ดนะครับรอทีเด็ดจากพ่อน้ำเดียวคนนี้นะฮะ
พอถามเลย
สนใจสั่งเสื้อด้วยนะครับ ขอสนใจสั่งเสื้อขอบคุณมากๆนะครับผมจะส่งให้ครับเดี๋ยวระบบทำงานโดยอัตโนมัติครับหลังบ้านทำงานโดยอัตโนมัติเพียงท่านเข้าไปทักแชทแล้วท่านเข้ามาเม้น ซี เอฟ นะครับ ซี เอฟ ตัวไหนนะครับอย่างไซส์ไหน เจ หนึ่ง นะครับกี่ตัวก็เท่ากับเลยนะครับ
มีคนบอกว่าอยากเจอเจ้าของเพลงนะอีกสักครู่นะคะอีกวันหน้าได้เจอแน่นอนนะคะเดี๋ยวให้เล่ามาก่อน
พึ่งกับมือปล่อยเพลงครับ
ย่านจวดไลฟ์ค่ะจวดมาหลายมือแล้วอ่ะ ส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะผลงานเพลงเก่าๆจะได้ผลงานเพลงนะคะ ทักแชทก่อนสั่งเสื้อนะคะเสื้อตัวละสามร้อยบาทรวมส่งนะคะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะแบบนี้เลยใส่แล้วก็ซีล่อเทแบบนี้เลยนะคะ จากพ่อน้ำเดียว <laughs> เดี๋ยวไทยเก็บ
พ่อน้ำเดียว
เราเสียเลย
ส่วนนี้พ่อน้ำแตกครับ พ่อน้ำแตกนั่งอยู่นี่นะส่วนนี้พ่อน้ำเดียวรอทีเด็ดจากพ่อน้ำเดียวกับพ่อน้ำแตกนะฮะอ่าน้องติ๊ก
อ่ะสามร้อยร่วมส่งนะคะผู้ใดซื้อมือนี้มืออื่นถือเลขค่ะอีหลีซื้อแล้วก็ ถือเลขนะคะ ซื้อเลขได้กระดาษซื้อเสือได้ไส้ค่ะได้ถอดน้ำนะคะ
สารนวลปูเสียง
คนคชสารทักไปแล้วครับทีนี้คุณคนคชสารท่านจะคุณพี่จะเอาเสื้อไซส์ไหนท่านคุณพี่พิมพ์เลยนะฮะเนี่ยอย่างตัวอย่างของหนุ่มๆเนี่ยฮะ นะครับ เจ หนึ่ง เท่ากับ กี่ตัว เจ ห้า เท่ากับกี่ตัวนะแล้วแต่ไซส์ของท่านเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณณัฐพลนะครับโอนแล้วครับขอบคุณมากนะฮะถือว่าร่วมนี่ครับอย่างคุณออฟภาคสกร เอส เอ็น ที นะครับ เจ สาม เท่ากับหนึ่งนี่ฮะคุณออฟทำถูกต้องนะครับไม่ทราบว่าคุณออฟ ทักแชทก่อนที่จะมาเม้น ซี เอฟ หรือยังครับตอบผมหน่อยครับคุณออฟพงศกร เอส เอ็น อี ที ครับนี่เป็นการ ซี เอฟ ที่ถูกต้องครับ เจ สาม เท่ากับหนึ่งเท่ากับว่าคุณออฟสั่งเสื้อนะครับไซส์ L หนึ่งตัวนะฮะ แต่ไม่ทราบว่าคุณออฟทักแชทหรือยังครับถ้าคุณออฟทักแชทแล้วถือว่าระบบทำงานโดยสมบูรณ์ครับเป็นระบบวีลิสนะครับ
สามร้อยร่วมทรงนะคะ คนที่เขามาใหม่ผึ่งเขามานะคะ สามร้อยบาทร่วมทรงนะคะเสื้อมึงสิอยู่หาสแต็กอีหยังนะคะมีไซส์ S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เจ หนึ่ง เจ สอง เจ สาม เจ สี่ เจ ห้า นะคะ ทักแชทก่อนเม้นนะคะทักแชทก่อนสั่งนะคะผู้ใดทักแชทแล้วก็สามารถสั่งในคอมเมนต์ได้เลยนะคะมาระบุใส่เสื้อ แล้วก็จำนวนให้ชัดเจนนะคะเดี๋ยวระบบมันจะดูดไปเองนะคะ โอเคค่ะในตอนนี้ก็ขออนุญาตร้องเพลงนะคะของอาจารย์ไม้นะคะพร้อมหรือยังคะโอเค รักมิใช่ ดวงดาวเมื่อเปล่าแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจองมานี่มานี่ ใหญ่ใครมอง หารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้ามอง บางครั้งจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป ค่ำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้ามอง บางครั้งจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลาลารักคือดวงจันทร์โอเค รักคือตะวันรักคือ รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป ค่ำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้ามอง บางครั้งจองให้ใจ ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา ลา ลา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  ลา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 วาย ลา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  ลาลา รักฉันคือฝันไปนะคะคุณคอรัตน่ารักน่ารัก